สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ บ้านหลังนี้นะ <laughs> ลูกชายก็เก่งมากเป็นเซียนครับเซียนหาเซียนหาแมงหาอย่างนี้แหละลุงเด่นพามาดูกบก่อน วันก่อนซื้อไปร้อยแปดสิบแต่ว่าผมเอาไปคือปอกยังไม่ได้กินสักกำ
กิจกรรม
ไม่ได้กินสักกำ
อันนี้มันเป็นเขียดเขา
ครับกบกบนาอะไรเนี่ย
เออนั่นน่ะ
อืม
เอาให้ไอ้ทุนกิโลนึงมันจะเขาจะไปพัดตอนเย็นสิ
ได้สู้มือได้สู้มือเนาะ
จ้า
โอ้ยมืออาชีพแล้วมือชอบ
เป็นที่ของเลย
ไปธุระ
ผัดเผ็ดก็จะมาผัดแบบบ้านๆเขาผัดแบบแห้งๆนะครับลาบซับจนละเอียดแล้วผัดเผ็ดใส่ไปกะเพราใส่
เรียกร้านหกขีด
หกขีด
ขีดจักบาทโลจักบาท
ขีดละ กบ
โลเจ็ดสิบ
แก้ไขโลละสี่สิบบาทเอง
เอาแปดสิบเนาะ
นี่แปดสิบบาทโอ้
จะลดให้สี่บาท
ครับครับ ไปทะเลแรงเขาจัดการครับครับ
ขาประจำเพิ่น
<laughs> ถ้ามีซื้อมือซื้อมือได้ได้ผมจะได้ผมจะได้ผมใจ ใส่ถุงจานเดียวกูเราไปงานแต่งกลับมานี่เหลือกระถุงเลยมันยันออกเนี่ย โลร้อยสี่สิบบาทกบนานี่หากินยากนะถ้าไปถึงตลาดบ้านเรานะสามร้อยครับ <laughs> ไปตอนนี้เราติดตามครับ
ขายตลาดบ้านเราร้อยหกสิบ
ครับ
นั่งมารับประจำ
อืม ได้กบมานะครับโรงเรียนมาเห็นหมาหลังบ้านช่วงนี้เมษาจริงแต่ว่าฝนตกเยอะเลยครับฝนมันตกเยอะนะนี่ครับมาดูผักหลังบ้านครับผักไผ่ ยอด เป้งๆแบบนี้นะครับยำงูยำกบเนี่ยนะครับยำไก่ เอาเป็นอาหารเหนืออาหารเหนือคำว่ายำเนี่ย มันจะ สมมติว่ายำวุ้นเส้นก็คือยำวุ้นเส้นนะครับถ้าว่ายำไก่ยำไก่ยำงูยำ อ่ากบเนี่ยเปิดกับห้องว่ายำเหมือนกันแต่ว่าจะต้องเอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะทำวันนี้วันนี้เราจะขอทำเมนู ยำกบนะครับยำกบเมืองเหมาะขนาดนะครับมีผักไผ่นะครับนี่ไปดู ยอดสวยๆหอมทางอีสานก็ห้องผักแพรวนะครับแล้วก็ พวกนี้ก็ใส่กันยิ่งหอมครับ ชีฝรั่งหรือหอมเปิ้มเปอร์นะครับหลังบ้านยายเลยครับ เดี๋ยวไปดูนี่ครับ ครับมาเจออันนี้หนีมาออกเลยครับ ยอดสะระแหน่นะครับปลูกหลังบ้านสะระแหน่ในยำกบยำไก่ยำอันนี้แหละถ้ามีใส่ใส่สะระแหน่ใส่ผักไผ่หอมด้วนนะครับมันจะเหมาะนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้โรงเรียนจะขอคั่วพริกเครื่องเทศเป็นพริกลาบหรือว่าเป็นพริกยำนี่แหละให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับนี่ สะระแหน่อันเป็นสะระแหน่แบบนี้หอมนะครับ ต้นบักกูต้นตะไคร้ก็อยู่หลังบ้านเพียบครับนี่อ่าต้นตะลิงปิงผมซื้อมาปลูกได้ปีกว่าเองครับปีหน้าก็น่าจะออกผลละ ต้นตะลิงปิงครับเนี่ยเริ่มจะออกแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับเริ่มจะออกแล้วปีหน้าคงจะ ได้ผลผลิตมาแน่นอนเออนี่นี่จะขึ้นดูนี่อันนี้อร่อยครับนี่นี่ผมซื้อมาปลูกเตือนหนึ่งแล้วแต่ว่าย้ายถวดมาหู้ย้ายถวดตัดทิ้งไปรอบแล้ว ผมเลยซื้อมาปลูกผมรอบครับ ตูมมาเลย ดูหยอดตูมมาเลยครับ อันนี้กับลาบควายนะสุดยอดเลยครับ สุดยอดเด็ดเด็ดเด็ดเลยให้มันโป่งครับนี่วันนี้จะมีเมนูลาบลาบควายด้วย นะครับ ตูมมาเลย มันจะมีความหอมแบบผมจะอธิบายแต่ว่าอร่อยอ่ะกินกับลาบ ลาบงัวเปิงขนาดนี้สุดเลยครับ ตูมมาเลย ครับทางบ้านนี่ก็ ยายเป็นกำลังลื้อออกไปครับ กำลังลื้อออกไปทางข้างหลังนี่ก็เป็น เอ่อ ผมหัวน้ำตลอดตะไคร้เขาเลยผมได้ซื้ออย่างกินครับบ้านเราก็ มีแต่ทรัพยากรมากับวัตถุดิบของยูมีอันนี้อร่อยตูมมาเลยครับเพื่อนๆไปเจอตามด้านขายดอกไม้ลองซื้อไปปลูกดูนะครับ ต้นละสี่สิบบาทครับปลูกมาก็ได้กินทั้งปีทั้งชาติครับอ่ารอติดตามนะครับ เมนูยำกบเมืองครับ นาเลกันมาละดูหน่อยลักษณะของกบนาหรือกบบ้านมันจะลาย
กบหน้านี่มันจะออกลายออกในสีเข้มสีนั่นมันจะออกในสีดำๆเนาะ
อืม
ตัวนี้ถ้าตัวนี้มันออกจะออกเหลืองๆถ้ากบเลี้ยงดำยัง
ครับ ณ
อันนี้
ณเวลาที่ถ่ายตอนนี้อยู่ฝนกำลังตกพอดีเนี่ยตอนนี้นะ
ดีพอดีนี่อาจจะล่าเองก็ได้ถ้ามัน
เออ คืนนี้อาจจะมันแน่มันรอบ
ถ้าฝนตกหนักๆนี่
อยู่บ่อนั่นเลยนะนักกองอมบอามาพะเนี่ย นี่ครับ
อันนี้ต้องย่างให้หนังมันเข้ามันหยังเลยค่อยนั่น
ก่อนเออ ก่อนที่เขาจะไปก่อนที่เขาจะเอาไปต้มยำเนี่ยเขาจะต้องเอาไปเผาก่อนนะครับ
เออเรียก
เผาแก๊สเผาอย่างก็ได้แล้วบุญเขาจะเอาใบตะไคร้เอาใบอย่างล่างกำ ครับ กบนี่ก็คือว่าบุ๊บมันตายหมดแล้วนะครับ เผาให้มัน เหลืองให้มันพอดีแล้วเขาก็จะเอาไป เอาไปตะไคร้
มันจะคัดยางคัดยางมันออกจากตัวมัน
ครับครับ เมนูยำของกินเมืองนี่มือเมืองแต่ครับนี่ เวลายำเมืองแต่มันแต่ตังพิษตังนั่นเลยนี่มันมีเนาะสูตรยำเมืองอย่างนี้เนาะ
บ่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 มีมีแต่อ่อมมีแต่ผัดเผ็ดอาจจะมีผัดเผ็ดอาจจะมีแกง
มีออมเนาะ มีแต่ออมนะครับ
ไอ้แกงอ่อมแกงหยัง
ครับ
อืม แกงอ่อมแบบสูตรอีสาน
แต่มันจะยำแบบยำสุดสุดเหนือสุดเหนือ ยำเมืองเมืองครับใส่เครื่องเทศบักแควนพวกนี้แหละ เป็นตัวชูกลิ่น โอ้โหตัวใหญ่เลยเนี่ย คืนนี้ดิบดีไปใจพอดี ที่หลุมนั่นเลยเหมือนกันอยู่นี่คือนี่นะ มันก็ทำไปเจ็ดแปดตัวตะเปิบตะปับอยู่ฮัน
เห็น เห็นแรงทรัพยากรนะที
หันแล้ว แต่ว่าถ้าไปก็ต้องเตรียมตัวคือเปียเพราะว่ามันมันถลายลงหลุมอ่ะ อืมนี่ครับ ยางพอคือมัน
กบบ้านกบนา
หาย ยางมันหาย
อ่ากบบ้านกบนา ต้องเอาให้มันหนังหนังนอกนั้นใหม่ไปเลยเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับครับไม่พอพอประมาณครับ
อืม
ถ้าจะดีเขากับใบตะไคร้อยู่ในอยู่ในถังกัน
เออผัดขาวอีก
คัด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 เหมือนกันนะครับระหว่างนางเลเผานี่โรงเรียนจะไปคั่วพริกรอเนอร์นะครับอ่ะ จะมือนิดนึงเมนูทางเหนือนี่โอ้ยอย่ามามือแต่ว่า <laughs> เมนูทางเหนือนี่จะขาดได้คือนี่ครับ มะแขวนกับชุดเครื่องเทศพวกนี้นะครับเขาก็จะไปคั่วไฟก่อนอ่อนๆนะครับแล้วก็คั่วพริกด้วย พริกพริกแกงพริกลาบทางเหนือเนี่ย เปิดจะเนี่ยคั่วมันหอมๆดำๆหน่อยนะบอกคั่วแบบ เหลืองๆนะครับเดี๋ยวเราติดตามเขาโรงเรียนคั่วดูมันมืดครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาชุดเครื่องเทศครับลงไปคั่วเลย ใจกองหน้าแล้วมันมืดครับเพราะถ่ายคนเดียวแล้วก็ใส่ชุดเครื่องเทศลงไปหมดเลยนะครับ ครบ ประมาณ กี่ขีดนะครึ่งกิโลกว่าแล้วมั้ง อ่า นี่ชุดนี่เครื่องเทศครับ ใส่เครื่องเทศไปตัว จุ๊บอ่าเครื่องเทศไปเลยครับ มันจะหอมสมุนไพรทางเหนือ อ่า เครื่องเทศพวกนี้ครับมันจะเป็นอ่าตัวเดียวกับคล้ายๆกับพริกมะลามาล่านะครับแต่ว่ามาล่านั้นมันอาจจะเป็นบะควงนะครับมันจะคือรสเผ็ดชาหอมและเผ็ดชา ชาที่ลิ้นเขาลิ้นเขามันจะรู้สึกชาๆนะครับ อ่า คั่วไปอ่อนๆใส่เครื่องเทศลงไป ผมมีวิธีคั่วตีว่าใส่พร้อมกันไปได้เลย พริกคั่วไปเลยครับมาเป็นอย่าง เผ็ดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวสูตรนเรศนเรศแกจะเป็นตอนอ่านี่นะแกจะใส่ ส้มน้ำมันเห็นน้อย ยำงูนเรศกันเนี้ยสุดยอดครับใส่เกลือป่นครับ ใส่เกลือป่นไปด้วยนิดนึงนะครับ เราต้องกลัวว่ามันทำไมต้องใส่มันจะเค็มมาเค็มครับเดี๋ยวมันจะแห้งมันจะดำแล้วเราจะเอาแต่เครื่องเทศครับ พริกออก คั่วพร้อมกันได้ครับใช้เวลาคั่วแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ แต่ต้องเวลาคั่วพวกนี้ไม่ต้องหนีไปไหนมันจะได้ความหอมครับ ยำกบเมืองอ่ะยังไงรอติดตามครับลุงเด่นขอเวลาคั่วแป๊บหนึ่งครับ ครับ นี่ครับคั่วไปเรื่อยๆจนหอมแล้วครับ เมนูยำไก่นี่นะครับถ้าจะให้ดีมีตะไคร้หัวหนึ่ง หอมแดงสองหัวกระเทียมหนึ่งหัวหนึ่งนะครับเอาไปมกไฟ เอาไปมกไฟแล้วก็เอาชุดเครื่องเทศตรงเนี้ยไปโขลกรวมกับที่เราเอาไปมกไฟครับแล้วเราเอาไปส้มน้ำมันให้น้อยหนึ่งมันจะหอมมากนะครับ พอสุกมาปรุงรสปรุงเกลือน้ำปลาเสร็จแล้วก็ เติมผักชีต้นหอมผักไผ่หอมดวนใบบุกกูดลงไปครับโอ้โห ของของกินบ้านเราครับ คั่ว มันจะหอมมากชุดเครื่องเทศตรงนี้ครับจะหอมกลิ่นนะครับ หอมกลิ่น กลิ่นเครื่องเทศครับจะเวลาคั่วแป๊บนึงครับ เวลาคั่วกับแก๊สพวกนี้ต้องต้องคนตลอดเนี่ยเดี๋ยวไหม้ครับปล่อยไว้ไปเดี๋ยวจะไหม้เลย มันถึงจะพริกถึงจะสุกพร้อมกันนะครับใช้เวลาเกินสองนาทีเสร็จแล้วครับ ครับผมนี่นะครับ เอาประมาณนี้นะครับเป็นอันเสร็จพิธี เอาพริกมันดำๆหน่อยก็ยิ่งจะใช่ครับ เดี๋ยวเขาก็ไปแยกเอาออก แยกเบาๆนี่ครับมันจะขึ้นมาเหลือแต่เกลือกับพวกนี้ไหม นะครับเกลือที่เหลือนิดหน่อยก็เอาโคกรวมกันได้นะครับนี่ครับ อ่า เดี๋ยวรอติดตามครับกบนาเลกับควมเรียบร้อยครับตั้งน้ำไม่รอเลยเดี๋ยวเขาต้มกบต่อครับ มันมีหลายขั้นตอนนะเดี๋ยวตอนนี้ไปตำแล้วไปโขลกแล้วไปต้ม <laughs> รอติดตามครับ ครับผม ชุดพริกกับโขลกมาเรียบร้อยแล้วครับรอจะไปโขลกแล้วก็นี่คือโอ้โหกบนาวครับ เผาแล้วก็ล่างท้องอู้มีไข่พร้อมนะเลยเนาะนะครับ
ใครใครใครกันนะฝนจะเข้านาหกเดือนหกแล้วว่าเข้าเดือนหกแล้วนะ
อื ม ครับ
เพื่อ
อ่ะ
ช่วงปีใหม่จะเข้าเดือนหกแล้ว
ครับก่อนอื่นเลยเขาก็เอาคา เราตั้งน้ำเดือดครับซอยคาตะไคร่นะครับคือเราเลยซอยคาซอยตะไคร่กำตั้งน้ำเดือดนะครับ อ๋อทีมงานมาแล้วลุงพงษ์ ซอยคาซอยตะไคร่เลยครับ ต้มมันสุกก่อนแต่แต่ว่านั่นเลยกับเกลือเนี่ยเจ้าก้ามันเกลือเนี่ยก็
<laughs> บ่เคยสุด
ยำมันก็คล้ายหมอมันก็คล้ายกับยำไก่
ออมออมเลยนั่นแหละครับ อืม
มันคล้ายกับยำไก่ยำงูนั่นเลย
อื
อันอันเดียวกันครับคำว่ายำเนี่ย
ม
เอาลุงพงษ์มาเลย
โอ้โห
มามาโอ้โหเอาอย่างนะ
ลุงพงษ์เอาหยังปลาตองกาย
ตองไก่สามโลกว่า
โอ้
ตัวเดียวสามโลครึ่ง
หืม ลองยกให้ดูหน่อย
สามกิโลครึ่ง
โอ้โห
ตึกแหตึกแหกกมา
ป่าโท มันไหนหานี่มันนี่มันตันแล้วนี่
มันผูกมันผูกมันผูก
นี่ครับ
ว่าตัวว่าตัว สามโลไปลากมาน้ำเยอะมาทองแล้ว
โอ้นี่อะไรใส่เลยครับ
ดึงแหแปรตกแหเนาะ
ฮะ อันนี้คือว่าเดี๋ยวลุงเด่นแนะนำเมนูต่อไปอยู่เลย
ป่าน้ำก๊กเหรอครับ
เอาน้ำคก
โอ้นี่ครับ
บริเวณป่าเลี้ยงป่าน้ำคก
สุดยอดตะไคร้อยู่ห้านั่นเลยนะครับ อือหือป่าตองกาย แกงปลากับเมาะบ้านเขากับลาบกันเมาะ
เมนูมื้ออื่น
ครับ
จัดมื้ออื่น จัดเลยเด่น
ครับโอ้มืออื่นเนาะ สุดยอด <laughs> ป่าตองไก่ ป่าตองใหญ่ ป่าน้ำก๊กพร้อมนะเนื้อมันสุดยอดป่านี่เป็นป่าลาเนื้อนะครับ เลยเอานี่ใส่เลยแล้วนั่นเลยก็เอากบมาใส่เลยครับ
อืม
ต้มจนสุกกบเอากบมาใส่เลยครับ น้ำเดือดแล้วเนาะ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวต้มมันจนมันสุกนะสุกแล้วเขาก็จะบะเขาก็จะเขาก็ทิ้งให้มันเย็นนะครับเย็นมาเขาจะฉีกก่อนนะเขาบ่จะบ่ใจซับนะ จะใจมือฉีกเอา มันถึงจะมันถึงจะอร่อย นี่ครับต้มไปเลย เดี๋ยววันนี้ครับ
อืม
สี่ทหารเสือ ต้มมันสุกเดี๋ยวใส่เกลือไปนิดนึงแล้วแต่มันใส่เกลือเยอะเพราะว่าผมเอาเกลือพริกคั่วด้วยพริกละ
แล้วก็ เออ
ต้มจนมันสุกครับ
หลังจากนั้นแล้วเขาก็ทำตัวนี้ไปพลางๆเนาะเนาะตัวนี้เนาะ
อ่าครับ วางเกลือขึ้นมาเลย โขลกพริกไปรอพริกพริกกับเครื่องเทศเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ถ้าจริงให้อร่อยนะมันต้องมีกระเทียมหัวหนึ่งมกไฟ
อืม
หอมแดงมกไฟตะไคร้มกไฟผมมกไว้แล้วครับเดี๋ยวมาขึ้นนาเลยใส่
บอกว่า เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
นาเลยต้องโขลกพริกให้ละเอียดก่อน
อ่า
จัดเลยครับจัดเลยเด้อจัดเลยจัดเลยจัดเลย
แน่นอนอยู่แล้ว พอลุงเด่นเน้น
โอ้โอ้
เน้นความอร่อยแล้วก็เน้น
จัดเลยครับจัดเลยครับ
คนยังมี
แล้วก็เน้นมิตรภาพด้วย
คน
อ่ามิตรภาพ
ผู้ประจำนะเออย้ายค่าเชี่ยว่า
อืมขาดจะขาดเจือไปล้ำอย่างเมนูบ้านเรา
มันผิดปกตินะแต่ว่านี่ขาดไอ้ว่าได้กระดกนี่ที่ว่ามันเลย
ไปทำเลย
อะไรขาดอย่างสักอย่างอ่ะ
<laughs> นี่ปลา
ถ้าว่าไข่ว่าหวานนี่ถือว่ามัน
ปลาตรงนี้สุดยอดเลยเนาะโอ้โห น้ำซุปมันนะครับนี่นะถ้าต้มนะ มันมันจะสามโลก็ไม่มาใหญ่
ว่าไงมัน
ใหญ่กว่าสามโลน่ะเนี่ยช่างหรือยังเรือเดาเอา
ยังยังยัง
เดาเอามั่งนี่สี่โลป่ายประมาณ เคยพอเกิดได้กับลุงชาติอยู่
แต่ปลาน้ำกกนี่มันเกิดไปย่างนั้นแหละครับปลาหลวงพ่อปลาน้ำไหล มันคุณภาพเลยก็ยังปลากลมปลาซอยถ้าเป็นปลาน้ำกกนี่
อืม ครับ
เพราะมันออกมาจากน้ำของน้ำโขงเลยเฉพาะเนาะ
อืมโอ้นี่นี่เดี๋ยวแก๊สนี่สุดยอดใครว่ามันมีเทคนิคระหว่างทำให้แก๊สแรงเนี่ยใครเนี่ยมันได้ไปดูใน
ปลานี่
YouTube นะครับเราไปดูแล้วยอดหลังของผมเนี่ยทำให้แก๊สพริกที่พวกนี้มันแรงแรงจะได้เนาะสะใจมากเลยครับ เนี่ยแป๊บเดียวเดือดเลยมันแรงกว่าแก๊สบ้านอีกเนี่ยครับ มันมีรากผักชีตัวนะเลยถ้าใส่รากผักชีมันหน่อยก็มันจะเน็ตเลย
เออ
หอมใส่ใส่เอาใส่น้ำพริกตัวหน่อยพอเดี๋ยวเขาจะไป
ฉะนั้น ให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความครับไปความหอม
ส้มหน่อย อ่าครับ
หอมเผา
ครับผมยังไงเราติดตามนะครับ ครับแล้วนี่ครับเอาเอามามก มกมาให้มันดีนี่แหละตะไคร้มันจะเพิ่มความหอมกว่าเก่าเยอะเลยมกตะไคร้นี่นะมันต้องแก้วนะครับเดี๋ยวเขาซอยซอยใส่เลย
ครับผมเอาหมอกดำๆนี่ออก
เออครับครับเราแกะแกะซอยใส่เลย นั่นเอง โขกละนั่นเองนี่
รากผักชีด้วยเนาะนี่
ครับใส่รากผักชีหน่อยเถอะหอม
อ๋อ
เอาใส่ต้มได้ก็ได้แต่เอาใส่คั่วพ่อเดี๋ยวเขาจะเอาไปมีกับหนาให้มันหอม โอ้บรรยากาศก็ได้ครับ ปีนี้ปีใหม่ปีนี้นี่เขาทาขนาดเนาะหมาฮ้อนครับ เขาทาขนาดเลย นี่ซอยจะไข่ซอยเอ่อ เอาจะไข่หอมแดงหอมขาวไปมกให้น้อย แล้วเอาไป โขลกใส่น้ำพริกแล้วเอาน้ำพริก เตี๋ยวโขลกเนี่ย ไปส้มหรือไปมีคือว่าตั้งกระทะแล้วก็เอาเอ่อ เอาพริกพวกเนี้ยลองไปพัดในน้ำมันหนึ่งน้อยหนึ่ง เวลา พอพัดน้ำมันห้อนเสร็จเขาก็เอา น้ำซุปเติมเข้าไปน้ำจะเหลืองแดงหม้อน่ากินมากครับ ซอยตะไคร้ กระเทียม ต้องใส่ดีครับมุมะมุมมามันจะมุมมาไอ้ให้มันดีพอละตึงตึงอร่อยนี่ใส่เข้าไปครับ โขลกเพิ่มกับ ตัวที่ พริกแกงที่เขาตำไว้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเดียวกับพริกลาบก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอาจจะใส่รากผักชี บางบ้านใส่กะปิด้วยนะ
อย่างแล้วกับพี่
<laughs> กะปิจีนะครับกะปิเอาไปมกไฟเหมือนกัน
มกไปใส่ใบตองใบตองมก
ตามแบบเนี้ย นะครับ แต่เขาสามารถจะเอาเป็นลาบหมู ลาบไว้กันเหมือนกันเขาก็บางบ้านก็ส้ม แต่ละบ้านเมนูมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ บางทีเอาไปให้เพื่อนๆบางคนเพิ่นก็เป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นอยากเห็นอยากกินของกินเมืองไงนะไปอยู่ไกลๆก็ลองลองทำตามสูตรนี้ครับ บางบ้านก็เอาไปส้มบางบ้านก็บ่ส้ม แต่ถ้าส้มล้ำกว่าแน่นอนมันจะมันจะหอม นะครับใส่กระเทียมใส่หอมแดงไปครับ
เดี๋ยวหอมแดง
กบเฮานี่เออพริกพริกอันนี้พวกนี้ก็จีใส่กับหม้อนะเหมือนกับยำไก่เลยพริกพริกหนุ่มนะครับ เอาไปย่างไฟแล้วก็หลอกเปลือกมันออกเอาไปใส่ต้มตัว กบกับอืม เล่นออนไฟลงหน่อยแล้วตะกี้เพราะไฟมันแห้งเกินเดี๋ยวเหล็กมา ต้มจนมันสุกสุกมาเป็น ถ้าแบบถึงขึ้นล้ำนะ ถ้าไปกินร้านอาหารเขาจะซับซับซับแต่ของเขานี่จะไม่ได้ซับครับเอามาเสด็จน้ำเราฉีกใจมือฉีกฉีกเป็นตินเป็นติน ขาโอ้ก็ยังเป็นขาโอ้ส่วนขาส่วนแข้งมันก็ยังอยู่ครบของมันจะอร่อยกว่า นั่นเลยของโขกเครื่องแป๊บหนึ่งครับ
โอ้หอม
พูดถึงกบวันนี้น่ากินมากนะดูอืมเนี่ย ขาโอ้มนี่นะ แถมพอเป็นกบนานี่รสชาติมันจะหวาน สดๆเลยครับนะครับ อื
เอาไปละเนี่ยเอาไปละ
ม ครับต้มมันจนมันสุกเลยนะครับ น้ำซุปมันก็จะออกมานั่นเองกับโขลกพริกจนได้ตีละหอม หอมโซ่ๆเลย
หอมหอมหอมมากเลย
หอมโซ่ๆเลยวันนี้เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย เราเอาไปส้มน้ำมันเหมือนกันนะ
อืมเครื่องเทศเต็มเลยเต็ม steam เลยเครื่องเทศมันนี่
หอมแต่ๆครับ
หอมขึ้นอยู่กับการเผาตัวเองเนาะ ถ้าตำสดๆนี่มันก็
โอ้อันนี้นะ
กินกินไปอย่างหนึงนะอันนี้มัน
ใช่ใช่เอาไปเอาไปมกให้น้อยมันก็จะหอมมาให้มันแบบนะครับ
เออนี่มันมีเตาเผาเนาะพริกเนาะ
นี่ครับหัวใจของความอร่อยอยู่ตรงนี้ตัวนะ ฉีกนิดหน่อยแหละฟืบนี่ออกมาเออนี่นะครับเพราะว่ามันทั้งชุดเออนั่นแหละครับ ฉีกเลยถ้าลืมได้ก็ครับลองลืมที่มันดำๆอะไรก็ถ้าลืมได้ก็ลืมลืมได้กับเออเนี่ยนะครับ แล้วเราเอาไปใส่ยำตัวก็เท่านั้นเน็ตแต่ๆเลยนะ
ปอกเปลือกกันนะ
ครับยำงูเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าคนมักนะ แต่งานนี้พริกมันเผ็ดมากๆคงจะไม่ได้ขนาดนั้น <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้านี่เขาก็จงใส่น้ำหม้อแกงเลยต้มไปด้วยกบนะครับ ซุกมานี่ตัดเน็ต คุณจะส่งท้ายกันวันที่วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับจะส่งท้ายกัน <laughs> ครับเออใส่เลยครับเอาพริกนี่ใส่ต้มมาได้เลย
ร้อยนี่เลย
จุ๊บแต่แบบกบนี่ก็ซุกแล้วล่ะ นั่นเลยตัก <laughs> นี่มีหลายขั้นตอนนะตักกบเอาเลยครับ <laughs> ตักกบเอาไปที่ว่าที่จะรอให้มันเย็นแล้วเขาจะฉีกเขาจะบ่ใจซับมันบ่ล้ำ ต้องฉีกครับเหมือนยำไก่นี่ไงบางคนก็ซับซับมันจะล้ำนะ
แบบบ้าน
ครับ
นี่ไงนี่ไป
ครับชืบอือหือจัมโบ้เลยครับ
ๆไข่ เต็มท้อง
ปัดโถ
โอ้โหตัวนี้มันเคืองหน่อย มีเรื่องพยศหน่อย
<laughs> มันผูกเป็นผูกไปใจผมอยู่กิโลร้อยสี่สิบนะมันต้องไปซองละไปซองเสียงนักนั่นก่อน
ถ้าบ่แม่นมืออาชีพนี่ยากนะสิได้
ขวดโน่น
เออ
นะ
น้ำมันรถไปกับเอารถจี๊ปไปกับน้ำมันรถก็เป็นร้อยแล้วเหล้าไปแหมสองขวดเสี่ยงนัก
เด่นเด่น มันมีสูตรใส่แงบด้วยนะแงบกบนะ
มันบ่แม่นหน้ามันนี่แหละ
เออ
แงบกบ
ครับ
ตีว่ามันกระโดดเหยียบมันครับ
อ่ารถเหยียบแล้วมันจะตก
แล้วมันตกลงไปหูนั่นนะ
สาวน้อยตก
เออ
เออสาวน้อยตกน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเนาะถ้ากันนะมาด้วยกันเนาะ
เนี่ยเนี่ยเป็นก็เด่น
นี่ครับ ผมเคยเห็นวันนี้อยู่ครับ
เออ
เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บนึงเราจะฉีกเอานะครับ นี่ครับ เวลานี่ก็ต้องฉีกเอาเนี่ยแหละ เราต้องไปซับมันจะบ่มีเนื้อมันนะครับต้องฉีกฉีกเอา นี่ครับฉีกเอาแบบนี้เลย เห็นไหมมันจะรุดออกมันเป็นบ้องกันบ้องกันเนี่ย
เดี๋ยวอยู่
เนี่ยส่วน
สบายดีแข็งแรงดี
กินป้องปีมกันนะเลยเนาะเพราะว่ามันกำลังจะ เป็นช่วงของเอ่อฤดูกบเหมือนกันนะ
กบเดือนหก
สบายดีทุกคนแหละ
มันยังเพลงกันอย่างเขาเดือนหก
น้องดาก็มาแล้วมาบ้าน
ฝนก็ตก พรำพำนี่ไง
กบมันก็ร้องเงืมงำไปเลยนั่น
เอ อ อ๋อเดือนห้านี่คือน้ำผึ้งเนาะ
มาสามปี
นั่นหาน้ำพึ่งเดือนหกนี่คือนะกบ
เออเดือนห้าน้ำผึ้งเนาะเออเออ
ฝนตกไหมนี่กบมันออก
เออเออครับครับครับแมนแมนแมน
อืม พอน้ำท่วมหูท่วมมันเข้าง่ายเขาจำศีลแล้ว
อืม ครับครับเออเออแมน
น้ำไปท่วมนั่นมันก็จะเริ่มเนี่ยเพราะมันไข่อยู่แล้ว
เออ นะแต่แต่ แต่แต่แต่รอชิมครับเดี๋ยวนะ <laughs> นี่อ่าพอใส่กบตรงนี้เสร็จเขาก็จะตั้งกระทะเหมือนกันลุงเด่นจะเอากระทะเออน้ำเนี่ย น้ำซุปมันออกมานั่นนะครับเดี๋ยวกระทะ กระทะเสร็จเขาก็จะเติมน้ำมันนิดหน่อยเขาแล้วเขาก็จะเอาพริกแกงเนี่ยลงไปส้มเป็นห้องว่าส้มคือว่าเอาไปผัดกับน้ำมันนิดนึง
เอาไปโซ่ โซ่ใส่กัน
น้ำมันจะแดงลำชำ พอปรุงรสตามชอบเสร็จเขาก็จะใส่ ผักไผ่หอมดวนต้นหอม ที่เขาไปเก็บมาแต่เจ้านะครับก็ปรุงรสตามใจชอบกับอันเป็นอันเสร็จพิธี
อยู่ละอยู่ในพื้นที่ละผู้เดียว
เหมาะแน่นอนจะได้รอติดตามนะครับเมนูนี้ครับ
อืมนี่หน้าตาออกมาแล้วเป็นแบบ
อืมครับ
เริ่มต้น
ครับนะนี่นั่นเลยทำกันเลยครับนี้ครับ เติมน้ำมันลงไปเป็นว่าส้มบางคนว่าลูกเด่นมันต้องใส่น้ำมันนักว่ะเออเขาก็ใส่นักกว่านี้ใส่น้อยๆพอ
อ่า น้อยๆ
แต่ว่าเดี๋ยวมันพัดพอพัดแล้วมันก็จะอมไปเองครับ
เออ
นะครับ
กลัวอ้วนมั้งกลัวอ้วนมั้ง
อืม
ไปหยัง
ไม่ใส่น้ำมันไอ้อันส่วนมาก
น้ำมันพืช
ถ้าเป็นไม่ได้ใส่น้ำมันไอ้ถั่วเหลืองเนาะ
ไม่สำคัญแท้
ครับ
แต่ว่ามันก็
กูเดี๋ยวกูเดี๋ยวถั่วเหลืองอ่ะวันนี้ถั่วเหลืองมันหมด
อ่า
ปีใหม่ครับ
อ่าต้องโอเคอันนี้ก็ได้แต่ว่านี่คือว่าเอาสำรองไปกัน
อ๋อ โทรศัพท์มันเป็นเลน
ครับ
หลังจากนั้นอืม
ร่วมเลย บ่เป็นนี่เลย
โซ่เลยเนาะ
เราเอาพริกพริกที่เราคั่วเลยนะครับลงไปส้ม
ไม่อยู่
มันจะหอมขนาดนั้นครับนี่นะ
หอมมันหอมอยู่แล้วถ้า
ซื้อไปลงไว้ใส่ไหม
ขนาดบดยังหอมแต่ถึงน้ำมันยิ่งหอมเลยกินมัน
เราเลยจะขอเร่งแก๊สหน่อยนึง
ที่ใส่พอได้พออยู่น้ำเย็น
นี่ นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้จะจามมาเนอะก็นี่นะ
เดี๋ยววางเลย
พัดเพื่อพัดเพื่อพี่แกงเขานี่มันจะหอม แห้งไปก่อนเลยแก๊สตรงนี้นี่แห้งไปหน่อยเนอะ
แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย
เนี่ย ชุบ
เดี๋ยวจะมา
อืม พัดจนมันหอมนะครับ
โอ้โห
อืม
ที่แยกเรา กินหอมหอม
อืม
แล้ว อืมโอเคแต่ว่าเนี่ย
กำก็เอากบเอาเรื่องกบลงไปพัดเลยครับ
เพราะว่ามันเพราะว่าเขาขัวสุกแล้วไอ้เครื่องเทศนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวไปนั้นมันจะใหม่ก่อน
ครับ ครับ
มันจะ
อือหือ หอมแต่เนื้อสดเป็นกับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าเพื่อนๆจะกินกับอ่า เป็นกับแก้มก็ยิ่งแม่นครับ
โอ้โห เรียนไอ้สูตรนี่มันเข้มข้นก็งวดก้อนเนี่ยมันก็มันหอมก็งวด
อืมเขามีกระเทียมกระเทียมเผาด้วย
ที่ผ่านผ่านมาแล้วได้
มีกระเทียมก็มีหอมแดง
ตะไคร้เผาเนาะ
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
เตรียมน้ำน้ำอยู่ในหม้อแกงกันนะครับนั่นเลย
เตรียมน้ำเออ หอม โอ้โห ขึ้นจมูกเลย โอเคเนาะ
ครับใส่เลยครับ
ใส่น้ำเลย
เดี๋ยวขึ้นนาเลขึ้นดูตอนใส่หน้าเลใส่น้ำกันใส่เลยครับใส่ให้หมดเลยนะหม้อหน้าไหมนะซึบ ที่ว่าสาเหตุที่เอาไปพัดเพราะมันจะทำให้มันมีเอ่อ มันมีน้ำหน้าเปิดห้องว่าน้ำหน้า <coughs> มันจะแดงช้ำเขาเล่นแค่เต็มที่เลยครับนี่ นี่ครับ เทคนิคดูทำแก๊สแห้งๆก่อนดู ป้าโถ เพื่อนๆมาดูย้อนหลังเลยครับ ทำแก๊สหัวฟูนี่ให้มันแรง ชุบ เดี๋ยวมันเดือดตุบๆเขาก็นั่นเองระวังให้ร้อนอะไรก็ซอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเอาน้ำล้างครก การทำอาหารนะอยู่ที่น้ำล้างครกนะที่จริงวันนี้ไปเอาเหรอเอาตะหลิวมาให้เลย เดี๋ยวเราไปเอาปากกันเลย
เรียน
ลุงเด่นไปเอาปากความจริงเหรอปาก
รักกัน
ครับพี่ครับพี่
ปากคืออะไรพี่ เนี่ย
โอเค นี่พอเฮา
อืม
ขวบ
พอมันเดือดเสร็จเราก็จะเบาไฟนะต้มพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นอะไรซอย ผักไผ่หอมดวนคนนั้นใส่ก็ ชิมปรุงรสจากเกลือกับใส่น้ำปลา เอ่อ ใส่ผงชูรสนิดนึง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนเบาไฟนะครับ นี่นะเพื่อนๆนะครับถ้าว่ากินครับ ข้าวเหนียวห่อนหรือซอสห่อนๆนะมันจะน้ำซุปมันจะออก
ใบบักกูดนั่นในไทยว่าโรงเรียน
เนี่ยก็อ๋อไม่กูใส่เลยครับ
ใบบักกูดนั่น ใช่หรือนะ
ไม่ได้ใส่เดี๋ยวฮะแต่ว่ามีแล้วแต่ไม่ได้ใส่เดี๋ยว
อืม อืม
นั่นเลยใส่
ใส่ใส่เดือ
ใส่ตันอยู่ครับตันอยู่เพราะเขาต้มสกำอยู่เขาต้มเพื่อน้ำซุปของ พริกมันออก ใส่ตันอยู่ครับใส่ใบมะกรูดใบมะกรูดไปก่อน ใบมะกรูดหลังบ้านแหละ เด็ดใบมะกรูดใส่ลงไปครับ อืมนี่ครับ ยำกบเมือง โอเคแค่นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวซอยเอาซอยดิบตัวกับหมอ จริงๆนะจริงๆเอาเอาใบมะกรูดซอยด้วยผักไผ่หอมดวนนะครับ ซอยด้วยกันเหมาะ เราเราเลยซอยแป๊บหนึ่งครับ ผักไผ่ครับ
ซอยหยาบๆเนาะบ่ต้องซอยละเอียดอะไรเนาะ
ครับ
สิกลับมื้ออื่นนี่หรือว่าสิไปหาเบ็ดก่อน
หอม
ไผ่หอมดวนต้นหอมเดี๋ยวแบงค์มาใส่ลาบด้วยเนอะ
เอ้ยที่หลังมา
แบงค์มาใส่ลาบด้วยมันจะหอมเพราะไผ่หอมดวนนะครับใส่เยอะ เนี่ยเลดซอยแป๊บนึง ดูนะครับ ปะโถนะครับ อืม อืมนี่ครับ
เข้มเบิดบ่บัดนี้
แต่ถ้านั่นอะไรจริงบ่เติมเกลือไปเพิ่มหน่อยนึงเติมผงชูรสไปหน่อยนึง
เกินคำบรรยายสุดท้าย
เป็นยังไงอ่านั่นเลย
อืม
เติมผักเขาเลยครับปิดก็ได้นะครับนี่ปิดก็ได้อืมนี่ครับ
อืม มีมีอะไรบ้างโรงเรียนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ผักไผ่หอมดวน
ผักสวนหอมด้วนครับผมผักชีต้นหอม
ต้นหอมผักชีครับ
โหกันเลย
ต้องปิดแก๊สก่อนนะครับมันจะได้มีความหอมของผักเหลืออยู่ ชุบ ปาดโท
ต้มยำสูตร
สุดยอดของมันนะครับกลนๆแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยครับ
ฉันถือประจำ
โอ้โห ผมขึ้นหาข้าวเหนียวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ นี่ครับเสร็จเสร็จสิ้นกระบวนการไปทำกินก็ได้ทำขายก็ได้แล้วแต่
หอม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 
ทำอะไรอย่างก็ได้แล้วแต่ว่าปีมองปีใหม่
หอม หอมก็ทุกครั้งที่เคยเฮ็ดมากันไปเฮ็ดต้มยำนี่
มาเลย
เนี่ยเข้มข้นซะเหลือเกิน
ตักเลยครับตักชิมแล้วครับเฮา
เดี๋ยวขอโอะหน่อย
เอาจัดหนักเลย ลุงพงษ์มาชิมแม่ลุงพงษ์
เอ้า
มาชิมหน่อยมาชิมหน่อยมาชิมหน่อย
พี่ก็กินประกอบกันสิ
กุ๊กกุ๊กเกาหลีกุ๊กไต้หวันมาชิมกุ๊กเกาหลี
ฮะ
กุ๊ก ชิมพอนะครับน้ำแดงลำชำยำกบเมืองครับ
ต้มยำเนาะยำยำ
แซ่บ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 
สูตรเดียวกับยำงูสิงเนาะ
สูตรคล้ายๆกัน
อืมยำไก่ยำหยังนี่สูตรนี้แต่ว่า
เออโซนี่ครับ
แต่ว่าเออทางนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นยำมานี่เฮ็ดยำมานี่แค่นี้
อืม
เป็นยังไง
กลมกล่อมกลมกล่อมอร่อย
พอได้ก็
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มัน
ไม่เผ็ด <laughs> เผ็ดยังไง
บ่เผ็ดเลย แต่ว่าไอ้มันหอมแล้วมันเลย
อืม เดี๋ยวจิ้มหน่อย นี่งานนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะครับเอง
ยอด
งานนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลานะครับใส่แต่เกลือ
เกลือครับผมชูรสหน่อย
อืมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูในหม้อแกงมัน นี่นะครับ มามาจัดเลยครับต้องเดินจิ้มหน่อยเหรอ ครับทายมาตั้งเหมือนขอชิมหน่อยเรียนขอจิ้มหน่อยหอมจนหอมโซะหอมโซะ ถ้าคนโจกดีก็จะเจอใส่พระทองหวังขาโอ
เรียบแล้ว
เอามาของจังซี่นี่ตลาดทุ่งเปียนน่ะ
สุดๆไปแล้วความแซ่บ
ผ่านตอนย่ำไปลำพูน
ถ้าแข่งถ้าแข่งทั่วประเทศเลยเนี่ย
จะพาเจอ
สูตรโรงเรียนนี่นะ
เฮ็ดหยังกิน
อืม
ถ้าแข่งน่าเลยว่าถ้าแข่งทั้งประเทศสูตรนี้
อืมสูตรนี้ต้มยำกบนี่นะ
โอ้ยำกบ
มีข้าวเหนียวห่อนๆนะครับจำนี่นะ จำมันถ้วยนะก็
อื้อหือ
กินไม่ง่ายได้แมลงก็ได้แม่นเลยแล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆวันนี้ผมเน้นเน้นให้ดูสูตรสูตรในการทำจริงๆแล้วก็ลองไปทำตามดูครับอาจจะไม่กินเพราะว่ามันยาวไปละแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปอยู่นั่นเองกำลังจะ ลาบผมก็อยากจะให้ ปีใหม่เขาก็จะ รวมกันเลยนะครับ ชิมดู เอาแต่เข้มข้นตาเดี๋ยวครับผม ปั่นยำหมูสิง
กบคือกบเลยกบบ้านอีกต่างหาก
กบบ้านกบน้ำหวานเนาะ
กบเดือนหกกบไม่กบออกไม่นะ
สุดยอดครับ เดี๋ยวกับ พร้อมกินข้าวกันในรอบที่สามครับขอบคุณ เราไปทำดูครับตามสุดอันนี้คนเหนือคนเมืองหรือว่าเพื่อนๆในอยู่ต่างจังหวัดที่ผมเจอคนเหนือผมเจอคนเมือง
อาจจะไม่สุดนี่
อยากขึ้นมามันจะได้ขึ้นมาทางเหนืออยากกินยำกบอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้ามากินตามร้านอาหารรสชาติมันก็เหมือนที่อะไรเนาะถ้ามากินกับไก่แหละ
บรรยากาศมันอาจจะว่าไอ้นั่นนั่นสิ
สุดยอด
ถึงว่าร้านอาหารนี่
มองไหนมองไหนในคิวเหลี่ยมฮะ
ที่ประเทศที่เอากบธรรมชาติกบบ้านเฮานี่ไปนี่ได้
มองไหนในคิวเหลี่ยมก็มือนั่น
มันมีเนาะ
ถ้าเขาทำเป็นธุรกิจทำอะไรเขาต้องเอากบเลี้ยงกบหยังไป
มันบ่แม่นมุมนี้บ่คิวเหลี่ยมอยู่นั่น
แล้วก็มันจะเข้มข้นที่
อืม
แต่คิวเหลี่ยมมันนะฮะ
มันเผ็ดแบบ หูฮาหูฮากันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ